สวัสดีครับ พอกันอีกคือเก่าแล้วครับ นาศักดิ์อิสานบ้านบะฮีครับป้าพี่ป้าน้อง มันกินยำข้าวปุ้นครับ นี่ครับ ปะทะส้มตำนะครับมื้อนี้ส้มตำเนี่ยของแม่บ้านเด้อ ของนาศักดิ์ก็คือนี่นะครับ ยำมาม่าครับโอ้ยบ่แม่นบ่ผิด ยำขนมจีน ใส่กุ้งครับมีนี่พี่น้องครับ กับผักเข้านี่ นี่ก็ส้มตำใส่กุ้งครับขาดบ่ได้ครับแม่บ้านชอบวิธีครับ ตำบักฮุงเนาะใส่กุ้ง โตเป่งๆเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาอยู่มากินน้ำกันนะครับเด้อ มื้อนี้ก็บ่กินข้าวครับกินส้มตำครับ ยำข้าวปุ้นตอนแรกครับพี่น้องวันหยุดเนาะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องสุภูสุคนมานี่ลุงมืออะไรบ้านี่ ลุงไม้ปลาปุ้ม เบาจอยเสาหยอง เบาตุก เบาเขียวเฮา มาครับเอาเอ หญิงรัดครับมามามา สบู่สุคนนะครับ โอ้เป็นไงพี่น้องโอ้ บัวเผ็ดด้วยครับแบบบริใส่บักพริกใส่บักพริกหั่นครับใส่ตัวลูกโดดแบบ กินได้มามามา โอ้ อยากคำเลยพี่น้อง โอ้นี่ครับ อืม อืม ต้องสีเลย แล้วก็เสียบานเท่านะครับ แล้วก็ถินคนไทยเอิญ ครับพี่น้องครับ มีคลิปไปหาพี่น้องพี่น้องช่วงนี้โควิดหลาย ไปใส่มาใส่ลำบาก อยู่ห้องแถวเขากินนี่แหละครับ บริษัทจุดสามมือสิกลับบ้านก็กลับบ่ได้ ทางบ้านก็ย่านโควิด นี่จะกลับมาเนี่ยครับได้มาเสาร์อาทิตย์นะครับตอนแต่บ้านแต่หากบริษัทก็หยุดอีกสามมื้อ อยู่แต่ห้องครับพี่น้องเอ้ย เห็ดอยู่เห็ดกินไปทำ ชาของเฮาเนี่ยครับ นี่ครับกุ้งนะจ๊ะแกะเปลือกออกอยู่ครับบ่ได้หัวออกครับ ชอบหัวครับอันแกะออกก็เอาทิ่มนะครับ นี่แหละ หมกหัวครับพี่น้อง อิ่มเลยพี่น้องเอ้ยตาบอกไง เบิดเอ้ย เบิดแล้วครับพี่น้องเหลือกุ้งเหลือดอกทัวเนาะ คลิปนี้ น่าสักอีสาน แบบนี้ครับฝากพี่ฝากน้อง ไปสักมีแล้วครับคลิปนี้ ยำขนมจีนใส่ข้าวปุ้นโอ้ยยำขนมจีนใส่กุ้งเนาะครับ คลิปนี้นะซักขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้สักมีครับสวัสดีครับ